บนเทพไปมันก็อาจจะไม่เกิดเราต้องไปบนคนอื่นคนที่มีอำนาจมากพอที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ในสังคมเมื่อก่อนเราเรียกการบนในสังคมปัจจุบันเราเรียกคำว่าบนเหมือนกันแต่คือคำว่าสินบน
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
Shortcut ปรัชญา บางช่วงเวลาที่เราเชื่อมั่นในตัวเองมากเพียงพอลำพังแค่เราคนเดียวก็คงจะสามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตไปได้นะคะ แต่คนคงต้องมีสักวันนึงอะค่ะที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องการความเชื่อในอะไรบางอย่างที่นอกเหนือไปจากตัวเราเองมาพยุงจิตใจเราสักนิดนึงนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่หรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยจะบอกว่าตัวเองมีหรือว่าไม่มีศาสนา แต่ว่าคุณเองเคยเชื่อในอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะมาคุยกันใน Shortcut ปรัชญาวันนี้นะคะ อยู่กับฟางค่ะ
และผมภาคินครับ
พูดเรื่องความเชื่อนี้เริ่มยังไงดีคะ
ผมคิดว่าความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะเราทุกคนล้วนจะต้องเชื่ออะไรบางอย่างเสมอนะครับ มีนักปรัชญาท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ชีวิตเราต้องเดินตามหาความฝัน
หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่
ใช่ความเชื่อจึงเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตนะ
มาแนวนี้เนาะ
มาแนวนี้มาแนวนี้มาแนวนี้แต่จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะหมายความว่าถ้าเราไม่เชื่อใช่ไหมครับว่าชีวิตมันมีเป้าหมายหรือความหมายบางอย่าง สุดท้ายเราก็ไม่รู้จะตื่นมาทำไมใช้ชีวิตไปทำไมใช่ไหมต่อให้เราไม่เชื่อในศาสนาเราเชื่อเรื่องเล็กๆในชีวิตเสมอและความเชื่อจริงๆมันก็มีประโยชน์ของมันเองเหมือนกัน
อืม ค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งต้นเลยตั้งแต่แรกเลยที่แบบอยู่ๆมนุษย์ก็มีความเชื่อขึ้นมา มันตอบอะไรในชีวิตเรา
อืม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีวิวัฒนาการของความเชื่ออย่างไรนะแต่ผมคิดว่าความเชื่อเนี่ยมันอยู่ในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเชิงศาสนาหรือไม่ศาสนานะมันอยู่ในชีวิตเราอยู่แล้วเพราะถ้าเราไม่เชื่อเราทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันไม่ค่อยได้ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นนะครับ ต่อให้คนที่เป็นนักคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์พูดอย่างเงี้ยนะครับหลายคนก็จำเป็นต้องต้องเชื่ออะไรบางอย่างเช่น เราจะไปต้องเชื่อว่าเอกภพและจักรวาลนี้มีแบบแผนบางอย่างใช่ไหมไอการคำนวณเชิงคณิตศาสตร์โมเดลต่างๆมันจึงดำเนินไปได้เพราะเราเชื่อว่าธรรมชาติมันมี
อืม
pattern ใช่ไหมฮะหรือเราต้องเชื่อว่าโลกเนี่ยมันต้องดำเนินไปอย่างที่มันเป็น อย่างน้อยก็ไม่น่าจะแบบเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเช่นเรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยมันไม่ควรที่จะอยู่ดีๆฟางลอยขึ้นมาหรือผมลอยขึ้นมาใช่ไหมฮะเราต้องเชื่อว่าเอ้ยธรรมชาติอ่ะมันต้องดำเนินไปแบบนี้แหละมีความเป็น harmony มีความเป็นแบบเนี้ยไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลัน
อืม
ต้องเชื่อลึกๆในใจ
ค่ะ ถ้าพูดแบบนี้แปลว่าความเชื่อที่เราพูดกันน่ะ มันคนละความหมายกับงมงายศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้ใช่เปล่าคะ
อืมใช่ผมคิดว่าความเชื่อมันไม่ได้มีแค่ในมุมของการเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศาสนาเท่านั้นนะฮะแต่ว่าโดยปกติในชีวิตมนุษย์เนี่ยเราเชื่ออยู่แล้วไม่มากก็น้อยเราเชื่อแม้กระทั่งว่าถ้าพูดตามตรงก็คือศาสนาเนี่ยมันมีประโยชน์เพราะมันตอบบางอย่างที่อยู่ในใจเราใช่ไหมฮะแต่ไอความเชื่อที่เรามีจริงๆมันไม่ได้มีแค่เรื่องศาสนา
อืม
เราเชื่อใจ กันและกันใช่ไหมอยู่กับคนรักอย่างเงี้ย เราอยู่กับคนที่เรารักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม
ไม่
ไม่โดยทั่วๆไปไม่ควรด้วยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราเกิดอะไรถ้าเราไม่เชื่อเลยว่าเขารักเรา
อืม อืม
ตายแล้วใช่ไหมฮะเราจะแบบจะไปต่ออย่างไรดีความสัมพันธ์น่ะมันมีไม่ได้เลยถ้าเราไม่เชื่อไปก่อนว่าของบางอย่างมันน่าจะเป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเราเอาแต่เชื่ออย่างเดียวใช่ไหมฮะเราก็อาจจะหลงทางได้เช่นก็เราเชื่อไปเองว่าเขารักพี่เขาทักมาใน
ไปต่ออย่างไรดี
ไอ จี แบบ
เขาดู Story ตลอดเลย
ตลอดเลยแล้วเขาเป็นคนแรกที่กดหัวใจด้วยเขาชอบเราเนี่ยอย่างเงี้ยเชื่ออย่างเดียวไปเป็นของเราคนเดียวครับมันก็อาจจะไม่นำเราไปสู่อะไรใช่ไหมเพราะความเชื่อไม่ได้การันตีว่ามันเป็นความจริง
อืม
แต่ถ้าไม่เชื่อเลยอ่ะเราก็ไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ง่ายนักพูดอีกอย่างก็คือความเชื่อโดยตัวมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่งมงายเสมอไปมันมีชุดเหตุผลบางอย่างอธิบายอยู่ว่าทำไมมนุษย์เราจึงเชื่อ
อืม อืม แปลว่าการเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะ ความเชื่อเหมือนกลายเป็นสิ่งที่ เราต้องการใช่เปล่า?
อืมผมคิดว่าเราอาจจะเลือกไม่ได้ด้วยมั้งผมไม่แน่ใจนะเพราะถึงที่สุดเราก็ต้องเชื่ออะไรบางอย่างอ่ะเล่าแบบให้เห็นภาพนะเช่น
อืม
จริงๆแล้วอ่ะตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดเลยก็คือความเชื่อในเรื่องศาสนาความเชื่อในเทพเจ้าผีสางนางไม้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราเชื่อเพราะอะไรใช่ไหมถ้าเราสำรวจดูประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยอาจจะพบว่าเพราะไอ้ความเชื่อพวกนี้การอธิบายว่าโลกใบนี้มีอะไรอยู่บ้างคำถามเชิงอภิปรัชญานะที่เราพูดใน อี พี ก่อนก่อนก่อนหน้านี้นะครับมันมีประโยชน์เพราะว่ามันช่วยตอบคำถาม ว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทั่วๆไปที่เราเห็นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืม
ในโลกซึ่งยังไม่มีเครื่องมืออื่นในการตอบใช่ไหมครับเช่นอยู่มาวันดีคืนดีฝนไม่ตกเลยอ่ะแล้วไม่มีแบบพืชผลทางการเกษตรให้กินเราอดอยากแบบแร้นแค้น
อืม
มันเกิดขึ้นเพราะอะไรวะใช่ไหมครับถ้าเราไม่เคยตั้งคำถามนี้เลยเราก็อาจจะไม่ได้แบบ มีไม่รู้ได้คำตอบอะไรขึ้นมาแต่ในหลายๆสังคมที่อยู่ในสังคมเกษตรใช่ไหมมันมีคำอธิบายว่าไอ้ชีวิตที่มันแบบอุดมสมบูรณ์มันไม่ใช่เพราะมนุษย์เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติเท่าไหร่ก็ได้แล้วสนใจแต่ชีวิตเราแต่เราต้องมีความสัมพันธ์กับเทพเจ้าแห่งฝนเทพเจ้าแห่งป่าบางสังคมเชื่อว่าเมื่อบรรพบุรุษเราตายวิญญาณจะไปเกิดในจระเข้ในลุ่มแม่น้ำในต้นไม้เราบูชาต้นไม้เพราะต้นไม้สำคัญต่อชีวิตของเราในสังคมเกษตรกรรม
อืม อืม
พูดอีกอย่างหนึ่งไอ้ความเชื่อเรื่องแบบผีสางนางไม้ความเชื่อเรื่องเทพเจ้าในอดีตย้อนกลับไปมันสมเหตุสมผลมากเลยฮะเพราะมันช่วยอธิบายชีวิตเราได้ว่าอ๋อที่มันเกิดน้ำท่วมเพราะอาเทพพิโรธเพราะฉะนั้นเราต้องบูชาเทพมันอาจจะดีไม่ดีว่ากันนะครับในโลกปัจจุบันแต่มันช่วยอธิบายชีวิตเราได้ให้เราไม่ว่างเปล่าจนเกินไปว่าเอาตกลงนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมันไม่มี
อืม อืม อยู่ ๆก็ไม่แน่นอนขึ้นมาเลยเหรออะไรเงี้ยเออ
เออมันไม่มีคำอธิบายเลยเหรอแต่พอบอกข้อองค์เทพไงท่านพิโรธ
อืมอืม
ใช่ไหมมันจึงเกิดเหตุการณ์นี้ทำไมสังคมจีนเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับจีนเนี่ยเชื่อว่ากษัตริย์เป็นโอรสสวรรค์ใช่ไหมฮะแต่ทำไมมันเกิดกบฏล่ะคนล้มราชวงศ์ฮ่องเต้โดนทำร้ายปลงพระชนมันก็จะมีคำอธิบายว่าเป็นไปได้เพราะว่าเออท่านไม่ได้ปกครองอย่างทรงธรรม
อืม
ประชาชนจึง ขึ้นมาลุกฮือเออสวรรค์เลยแบบว่าสั่งให้ประชาชนต้องไป ต่อสู้อะไรเงี้ยท่านละเมิดอาณาสวรรค์บลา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 เป็นต้นคำอธิบายแบบนี้มีอยู่ในแทบทุกสังคมการที่เป็นผู้นำคนหนึ่งทำไมท่านได้รับอำนาจก็เพราะเทพเจ้าบอกมาอธิบายว่าทำไมสังคมจึงต้องมีชนชั้นแต่ในแต่ละสังคมก็อธิบายว่าผู้ที่อยู่อำนาจมีอำนาจตรงนั้นต้องทำอะไรบ้างจึงจะสามารถปกครองสังคมให้ดีได้
อืม
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อในศาสนาแบบเนี้ยมันจึงมีประโยชน์ในแง่ที่ว่ามันช่วยอธิบายว่าโอเคแล้วตกลงชีวิตเราเนี่ยคืออะไรมันเกิดขึ้นมาทำไมมันมีทำไมมันถึงเป็นอย่างที่มันเป็นนะพูดอย่างนั้น
อืม อืม ฟังดูแล้วเหมือนความเชื่อเข้ามาช่วยในการหาความหมายอะไรบางอย่างในชีวิตในวันที่มันอาจจะไม่รู้ว่าจะไปหาจากที่ไหน
อืม ใช่ในระดับหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นในสังคมปัจจุบันจริงๆเราก็มีสิ่งนั้นนะแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดกันอีกทีว่าปัจจุบันมันมีหน้าตาเป็นยังไง
อืม แล้วถ้าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะ
อืม
ความเชื่อมันมีฟังก์ชันอะไรอีกไหมคะพี่ภาคิน
อืม จริงๆถ้าพูดถึง pattern นะครับจริงๆผมพูดคิดว่าพอเราพูดเรื่องความเชื่อเนี่ย ยุคสมัยมันอาจจะทำให้หน้าตาของความเชื่อเปลี่ยนไปความเชื่อทางศาสนามันอาจจะเสื่อมคลายลงแต่จริงๆแล้วไอ้ฟังก์ชันของความเชื่อเนี่ยมันก็ยังดำรงอยู่ยกตัวอย่างเช่นครับเอาจริงๆย้อนกลับไปในสมัยที่ศาสนายังมีอำนาจมากในโลกใบนี้ไอ้ความเชื่อมันทำงานในเชิงชุมชนเหมือนกันหมายความว่าเราไม่ได้เชื่อในศาสนาเพียงเพราะว่าเราอยากศรัทธาอย่างงมงายต่อพระผู้เป็นเจ้าหรืออะไรก็ตามทีอ่ะแต่เพราะการที่คุณไปร่วมในพิธีกรรมทางศาสนามันทำให้คุณได้รับการยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนใช่ไหมครับแต่พอสังคมมันเปลี่ยนไปเราหลุดออกจากสังคมที่เป็นชุมชนจากสังคมที่เป็นเชิงเกษตรกรรมย้ายเข้ามาในเมืองไอ้ความเชื่อประเภทนั้นน่ะมันก็คลี่คลายลงแต่ไม่ได้แปลว่ามนุษย์ไม่ได้ต้องการความเป็นชุมชนอยู่แล้วเพียงแต่มันอาจจะถูกแทนที่ด้วยวิธีการอื่นเช่นปัจจุบันชาวเมืองต้องทำอะไรถึงจะรู้สึกถึงความเป็นชุมชน
อืม ก็อยู่ใน Social Media
ใช่ไหมฮะศาสนาแห่งโลกยุคใหม่
<chuckles> เออ
ถูกไหมฮะเรามี God of Facebook และ Instagram และ Twitter ที่เราคอยทำพิธีกรรมด้วยการไปแบบบูชาพระองค์ผ่านการทวีตและโพสต์และเล่นไอ
อื
จี Story และกดไลค์กันและกันทำพิธีกรรมทางศาสนาบางอย่างอ่ะ
ม อืม อืม
เพื่อทำให้ชีวิตเรามีความหมาย
อืม
ใช่ไหม
รู้สึกว่ามีใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยตรงนี้และยอมรับ
ใช่มันมีความสัมพันธ์ในเชิงชุมชนอยู่เพียงแต่ว่าหน้าตามันเปลี่ยนไปตามสังคมเพราะฉะนั้นความเชื่อมันจึงไม่ใช่เรื่องงมงายเสียทีเดียวมันมีประโยชน์บางอย่างอยู่อย่างน้อยในสองความหมายอะที่คุยไปหนึ่งมันตอบคำถามยากๆเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติและชีวิตเราได้สองมันทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของของเราและคนอื่นใช่ไหมฮะเราเข้าวัดเราเข้าโบสถ์มันไม่ใช่แค่เรื่องไปไหว้พระแต่มันคือเรื่องว่าอ้าวไม่เจอกันต้องนานเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อ่า
ค่ะ อืม <chuckles> เออ บางทีคุยยาวกว่าไปสวดมนต์ อะไรอย่างงี้นะ <chuckles>
ถูกต้องเป็นลักษณะแบบนั้นใช่ไหมฮะ
เออ แต่อย่างงี้ฟางสงสัยแล้ว แปลว่าถ้าเรามีความเชื่อหรือว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยมีความเชื่อ
อืม
มันแปลว่าเราเชื่อในตัวเองน้อยลง หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังอำนาจหรือเปล่าที่ทำให้เราต้องเชื่อในสิ่งอื่น
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับหมายความว่าจริงๆมนุษย์ก็ รู้สึกแบบนั้นมาโดยตลอดมั้งเราถึงเชื่อว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมันไม่ได้อยู่ในกำมือเราและในความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้นนะครับหมายความว่าเรื่องจำนวนมากในชีวิตของเราเราควบคุมมันไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าบังเอิญบังเอิญในสังคมสัก หกสิบหรือหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในสังคมซึ่งหนึ่งศาสนามันคลี่คลายลงใช่ไหมฮะสองคือคำอธิบายเกี่ยวกับชีวิตเรามันถูกตอบด้วยวิธีการอื่นๆซึ่งหนึ่งในชุดคำอธิบายที่เราใช้กันมากในทุกวันนี้ก็มักจะเรียกมันว่าเป็นคำอธิบายแบบสังคมทุนนิยมก็ได้ใช่ไหมครับซึ่งในสังคมทุนนิยมเนี่ยเชื่อว่าอะไรก็เชื่อว่าเราทุกคนล้วนแต่เป็นเจ้าของชีวิตของเราเองใช่ไหมเรามีหน้าที่ในการ
อืม
คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลทำงานและ ได้มาซึ่งกำไรมากที่สุด
เราสร้างมาเอง
เราสร้างมาเองความหมายของชีวิตก็คือการประสบความสำเร็จตามแนวทางนี้คำสอนของมันก็มีชุดหนึ่งศาสดาก็อาจจะมีหน้าตาแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นพอสังคมมันเปลี่ยนไปไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าความเชื่อหรือศาสนามันก็หน้าตา
อืม
เปลี่ยนแปลงไปด้วยเรารู้สึกว่าเราต่ำต้อยไหมตัวเล็กตัวน้อยไหมก็คงใช่และยิ่งในสังคม
อืม อืม
แบบนี้สังคมปัจจุบันเรายิ่งรู้สึกแบบนั้นเพียงแต่ว่าสังคมปัจจุบันบอกว่าเราไม่ควรจะรู้สึกแบบนั้น
อืม
เราควรจะเป็นเจ้านายตัวเอง เราควรจะพัฒนาตัวเองเราควรจะแข่งขันเพื่อให้ชนะ และต่อให้เรารู้สึกว่าเราพ่ายแพ้และไม่ดีพอเราก็ต้องพัฒนาอยู่ดีมีแต่เราเท่านั้นที่ รับผิดชอบชีวิตเราได้
อืม
แต่พอเราใช้ชีวิตในความเป็นจริงเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่หรอกใช่ไหมฮะเช่นเข้าไปในบริษัทต่อให้คุณเก่งแค่ไหนแต่ว่าคุณไม่ใช่ลูกรักของพี่คนนั้น ใช่ไหมฮะหรือคุณไม่ได้เป็นแฟนลับๆของพี่คนนี้
อืม
หรือคุณไม่ได้แบบคิดเหมือนกับท่านประธานบริษัทอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็อาจจะไม่ได้มีความหมายเลยว่าคุณมีความสามารถหรือเก่งอย่างไรเพราะในสังคมจริงๆมันมีเรื่องจำนวนมากที่เราควบคุมไม่ได้หรือต่อให้เราพัฒนาตัวเองอย่างดีประสบความสำเร็จเรียนจบสูงได้เงินเดือนเป็นแสนแต่อยู่ในสังคมที่ พี เอ็ม สองจุดห้า ระดับสองร้อยเป็นเวลาต่อเนื่องกันห้าปีสุดท้ายเราก็จะพ่ายแพ้เป็นป่วยอะไรเงี้ยและจากไปอยู่ดีคือมันมีเรื่องจำนวนมากจริงๆในสังคมที่เรารู้ว่ามันเกินกว่าความสามารถของเราในการควบคุมได้สมัยก่อนมันอาจจะเป็นเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติสมัยนี้มันคือทุกเรื่องรอบตัวเราซึ่งเราควบคุมไม่ได้แต่ปัญหาก็คือสังคมมันบอกว่าเราอะต้องควบคุมมันให้ได้สุดท้ายมันเลยเกิดคอนฟ
อืม อืม อา
lict นี้ฮะเราต้องเชื่ออะไรบางอย่างเพราะว่าเขาบอกว่าเราต้องควบคุมตัวเองได้แต่ในความเป็นจริงมันมีของจำนวนมากเลยที่อยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะควบคุม
อืม แล้วยิ่งถ้าบอกว่าโลกวันนี้ มันไม่แน่นอน มันคาดเดาไม่ได้บ้างล่ะ Trend ใหม่ ๆ มาทุกปีตามกันแทบไม่ทัน มันยิ่งตอกย้ำฟังก์ชันของความเชื่อนี้เข้าไปใหญ่เลย
ใช่มันเลยจะต้องเชื่ออะไรในอะไรบางอย่างอย่างน้อยที่สุดไม่เชื่อในศาสนาก็ได้แต่เชื่อว่าที่เขาว่ากันว่าการ upskill reskill เป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีมันต้องจริงนะเพราะถ้าไม่เชื่อปุ๊บ
อืม
เลิกเลยนะฮะไม่แล้วนะฮะไม่เรียนคอร์สออนไลน์ไม่จัดเวิร์กช็อปไม่เข้าไปทำอะไรเลยเราต้องเชื่อก่อนจริงไม่จริงไม่รู้
อืม อืม อืม
แต่มันมีตัวอย่างเขาบอกว่าจริงมีคำสอนที่บอกว่าจริงตัวอย่างนั้นอาจจะเป็นตัวอย่างเล็กๆเพียงไม่กี่คนของคนที่ประสบความสำเร็จแต่เราต้องเชื่อให้มากพอเพราะถ้าเราไม่เชื่อชีวิตมันก็ดำเนินต่อไปอย่างน้อยตามที่ระบบของสังคมในปัจจุบัน ตีกรอบหรือหล่อหลอมไว้ไม่ได้
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะแต่เพียงจะอธิบายว่าเวลาเราพูดเรื่องความเชื่อเรามักจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความงมงายเร็วเกินไปบางทีมันไม่ใช่เรื่องงมงายเสียทีเดียวเราต้องเชื่ออยู่แล้วเพียงแต่เราเชื่อมากน้อยแค่ไหน
อืม
เราตั้งคำถามกับความเชื่อนั้นไหมความเชื่อของเราวางอยู่บนข้อพิสูจน์อะไรบ้างหรือเปล่า
อืม
เราเชื่อแบบอื่นได้หรือเปล่าความเชื่อมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในประวัติศาสตร์ของมนุษย์
อืมค่ะเราว่าสังคมที่มันเปลี่ยนไปความเชื่อก็เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของมันความเชื่อในเมื่อก่อนกับความเชื่อของเดี๋ยวนี้มันแตกต่างกันใช่ไหมคะพี่ภาคิน
อืม อืม ใช่ครับมันแตกต่างกันแน่นอนเลยเพียงแต่ว่า หน้าตามันจะต่างกันนะแต่โดยลึกๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ต่างกันมากยกตัวอย่างเมื่อกี้เช่น จริงๆความเชื่อจำนวนมากก็ใช้เพื่อตอบคำถามเรื่องยากๆในชีวิตใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าโอเคความเชื่อจำนวนหนึ่งก็เสื่อมคลายและศาสนาเริ่มเสื่อมคลายลงการบอกว่าพระเจ้าควบคุมชีวิตเราอาจจะมีคนเชื่ออยู่แต่ก็เสื่อมคลายลง ความเชื่อมีประโยชน์ในเชิงชุมชนใช่ไหมฮะแต่ศาสนาที่เคยทำงานในเชิงชุมชนก็เสื่อมคลายลงเปลี่ยนไปด้วยสิ่งอื่นซึ่งเราก็ยังเชื่ออยู่หรือเราอาจจะเอ่อไม่ต้องการศาสนาเพื่อให้ได้มาซึ่งความไอ้ความรู้สึกนั้นนะว่าแบบโอ้เราเป็น อันหนึ่งอันเดียวกับคนอื่นแต่มันมีความเชื่อมีประโยชน์ของความเชื่อแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเปลี่ยนไปอย่าง อย่างมีนัยสำคัญมากเนื่องจากหน้าตาของสังคมมันเปลี่ยนนะ เช่นนะจริงๆแล้วเราเชื่อ ว่าโลกใบนี้มันมี สิ่งบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเราแล้วเราควบคุมไม่ได้แต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้เป็นคน อะไรต่ำต้อยถึงขนาดแบบยอมให้ทุกอย่างมากำหนดชีวิตเรา
อืม
ในโลกสมัยก่อนเรามีวิธีในการดีลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมผ่านการบนบานศาลกล่าว
อืมขออืม
ใช่ไหมฮะ ขอ เรายังขออยู่ไหมในปัจจุบัน
เราก็น่าจะยังขอกันอยู่นะอืม
ก็ยังขออยู่ใช่ไหมฮะเพราะเรารู้อยู่ว่าต่อให้เราพูดว่าเราเป็นมนุษย์ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์และไม่เชื่อเรื่องผี แต่ มันก็มีแบบพื้นที่ของความไม่แน่นอนในชีวิตซึ่งเรารู้สึกว่ามันอยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะควบคุมได้
อืม
ดังนั้นผมอยู่โรงเรียนวิทยาศาสตร์ผมก็จะได้ยินเรื่องราวแบบนี้ตลอดคือ ก็นักวิทยาศาสตร์ทำแลบแต่ผลแลบจะออกมาอย่างไรมันไม่ใช่ว่าทำแลบแล้วรอให้ผลออกมันคือทำแลบไหว้พระรอผลออกไม่ได้ไหว้พระต่อแล้วก็ไปบนแล้วก็อ้อผลออกแล้วบุ้ม
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในความเป็นมนุษย์ของเรา
อืม
เรายังเชื่อมันอยู่เพียงแต่ว่า หน้าตามันเปลี่ยนไปตามสังคม แต่ไส้ใน มันยังเป็นแบบเดิมเราไม่สามารถใช้ชีวิตโดยไม่เชื่ออะไรเลยได้
อืม แต่อย่างนี้มันจะ พูดถึงปรากฏการณ์ที่แบบว่าคนเลือกที่จะบอกว่าฉันไม่มีศาสนาได้ยังไงถ้าพี่ภาคินบอกว่าเฮ้ยพอถึงวันหนึ่งอะเราไม่เชื่อไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่ว่ามีบางคนบอกว่างั้นฉันเลือกที่จะบอกว่าเราไม่มีศาสนาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอาจจะพูดอย่างนี้ฮะไอการมีศาสนาไม่มีศาสนาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรากำลังพูดถึง ศาสนาอะไรด้วยนะส่วนหนึ่งแต่ตอบเร็วๆว่าถ้าไอ้ประโยชน์ของไอ้ความเชื่อเชิงศาสนามันคือหนึ่งมันช่วยตอบคำถามยากๆในชีวิตเราได้ใช่ไหม สองมันทำให้เกิดความรู้สึกของความเป็นชุมชนใช่ไหม สามมันอาจจะทำให้เราสามารถหรือต่อรองแลกเปลี่ยนกับสิ่งบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความหวังที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้
อืม
ถ้าเราอยู่ในสังคมที่สามข้อนี้มันถูกตอบได้ด้วยสิ่งอื่นแล้ว
อา
เป็นไปได้ที่เราจะไม่มีศาสนาหรือไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น ก็เมื่อคำถามจำนวนมากว่าโลกใบนี้ มันมีอะไรอยู่บ้าง อะไรที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติความหมายของชีวิตคืออะไรมันถูกตอบได้ด้วยหนึ่งวิทยาศาสตร์ สอง ทุนนิยมไงใช่ไหมฮะก็เรารู้อยู่แล้วว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติมันเกิดผ่าน ต่างๆนานาความรู้วิทยาศาสตร์บอกและความหมายของชีวิตก็คือการทำงานหนักเพื่อให้ครอบครัวเรานั้นมีกินมีใช้เก็บเงินเกษียณส่งต่อเจเนอเรชันต่อไปเราจะตั้งคำถามไปทำไมว่าชีวิตเกิดมาทำไม
อืม
มันมีคำตอบเซตหนึ่งอยู่แล้วที่ส่วนใหญ่เชื่อกันและส่งต่อๆกัน
ว่าเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ไงอืม
เมื่อเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้มันจบแล้วใช่ไหมครับสองความเป็นชุมชนก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้แต่ก่อนในสังคมที่อยู่ในพื้นที่ชนบทศาสนามีความหมายใช่ไหมครับแต่เมื่อคุณอยู่ในสังคมที่เป็นเมืองมากขึ้นเราอาจจะไม่ได้ต้องการศาสนาอีกแล้วเพื่อจะได้รู้สึกถึงความเป็นชุมชน
อืม อืม
เรื่องที่สามการแลกเปลี่ยนต่อรองกับสิ่งที่มีอำนาจเมื่อศาสนาเสื่อมคลายลงใช่ไหมครับเราอาจจะโอเคบนบานศาลกล่าวอยู่บ้างในบางจังหวะของชีวิต แต่ในทำนองเดียวกันเราก็รู้มากขึ้นว่าของจำนวนมากในชีวิตของเราบนเทพไปมันก็อาจจะไม่เกิด
อืม
เราต้องไปบนคนอื่น คนที่มีอำนาจมากพอที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้นั่นเป็นเหตุผลให้ในสังคมเมื่อก่อนเราเรียกการสื่อสารกับเทพนะว่าการบนในสังคมปัจจุบันเราเรียก
อืม
คำว่าบนเหมือนกันแต่คือคำว่าสินบน
อ๋อ
ใช่ไหมคือเราบนด้วยทรัพย์เพราะทรัพย์สำคัญต่อผู้มีอำนาจ ผู้มีอำนาจนั้นไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจับต้องไม่ได้เรารู้แล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะมันก็คงจะช่วยเราได้แต่ก็ในบางพื้นที่แต่ถ้าเราอยากให้ลูกเข้าโรงเรียนดีๆ
อืม
ไปไหว้พระไหว้ด้วยนะแต่เราก็รู้ว่าไม่ใช่แค่องค์เทพนั้นหรอกที่ทำให้ลูกเราเข้าโรงเรียนดีๆได้มันมี
อืม
มนุษย์จำนวนหนึ่ง
อืม
ที่เชื่อในสังคมแบบใหม่ที่บอกว่าคุณค่าในชีวิตวัดด้วยด้วยเงินและดังนั้นเมื่อเรามีเงินเราจึง ไปบนเขา <laughs> บอกว่า
อืม
พี่ครับผมรู้ว่าจริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่ผมต้องการ
เออ
พี่มีอำนาจมากกว่าผมและพี่ทำให้เกิดขึ้นได้ดังนั้นรับเงินผมไปทำให้สิ่งที่ผมหวังเกิดขึ้นจริง
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งไอ้ความเชื่อแบบการบนบานศาลกล่าวอ่ะมันจึงลดน้อยลงมากในสังคมที่ ไอ้พื้นที่ของศาสนามันเสื่อมคลายลงโดยเฉพาะสังคมเมืองยังมีอยู่บ้างใช่ไหมฮะมันมีอยู่บ้างแต่อาจจะไม่ได้แพร่หลายมากนัก แต่ถามว่าทำไมมันถึงลดลงก็เพราะในความเป็นจริงเราตระหนักมากขึ้นว่ามันไม่ใช่แค่องค์เทพหลอกที่ทำให้สิ่งที่เราต้องการมันเกิดขึ้นจริงในสังคมสมัยใหม่สิ่งที่เราต้องการมันเกิดขึ้นจริงได้ในสังคมที่คนไม่ค่อยเท่าเทียมกัน ก็เมื่อผู้มีอำนาจ สามารถเคาะนิ้วได้เลยว่าอยากให้ใครได้อะไรโดยไม่ต้องตอบคำถามอย่างเป็นเหตุเป็นผลตรวจสอบไม่ได้และ
อืม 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 อืม
เขามีอำนาจมากกว่าเราเสียเหลือเกินคนจำนวนหนึ่งจึงใช้ช่องทางนั้น
อืม อืม
สื่อสารกับ ผู้ที่ทรงพลังเพียงแต่ว่าผู้ที่ทรงพลังนั้นน่ะไม่ใช่ศาสนาคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อศาสนาขนาดนั้นแล้วก็ได้ไหว้พระบ้างเป็นบางที แล้วก็ไปติดต่อกับคนที่มีอำนาจจริงๆ
มันเป็นอีกวิธีหนึ่ง
ใช่ไหม ที่ทำให้อืมชีวิตคุณได้อย่างที่คุณต้องการอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เคยนึกถึงมุมนี้เลยว่าแบบเรื่องนี้อ่ะก็มีราก เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อด้วย
อืม อืมอืมใช่ครับ
พอคุยกันมาถึงตรงนี้แล้วอะฟังก็ pop up คำถามที่ที่เกิดกับตัวเองระหว่างคุยนะว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปทุกยุคเลยอะความเชื่อแล้วก็มีความเชื่อหลายแบบทั้งในศาสนาหรือไม่ใช่ความเชื่อทางศาสนา
อืม อืม อืม
ก็เลยอยากรู้ว่าแล้วทุกคนที่ดูอยู่ที่ฟังเราอยู่ล่ะคะคิดว่าความเชื่อยังจำเป็นอยู่ไหมสำหรับคุณในวันนี้ลองแชร์ลอง
อืม อืม
discuss กันเข้ามาได้นะคะแล้วก็ใครที่ติดตามรายการ
ครับผม
Shortcut ปรัชญาของเราแล้วชอบหรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะก็ฝากกด subscribe YouTube Channel ของ The Standard Podcast แล้วก็ติดตาม อี พี ใหม่ๆพบกันในทุกๆ podcast player ได้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.